ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรครับ ช่วงนี้หลายคนเจอปัญหานี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยที่ขอนแก่นก็มี บางคนนะ ซื้อบ้านใหม่ย้ายไปอยู่ทั้งครอบครัวก็เจอปัญหา บางคนแต่งงานกันซื้อบ้านเป็นเรือนหอก็เจอปัญหา บ้านคือวิมานของเราครับ แต่ถ้าวิมานของเราเต็มไปด้วยสารพัดปัญหา
เราก็จำเป็นที่เขาจะต้องใช้น้ำ
ฝ้าเพดานพังน้ำรั่ว พื้นแตก ข้างบ้านมีปัญหาเต็มไปหมดเลยเนี่ย เรียกร้องจากใครได้บ้างทำยังไงได้บ้าง เอาอย่างนี้ก่อนกันละกันครับ ในเบื้องต้นก่อนจะซื้อบ้านก่อนจะวางเงินเนี่ย สถาปนิกผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าคุณจะต้องดูแบบนี้ฮะ ให้หลักการเอาไว้ก่อน ถ้ากรณีบ้านที่สร้างเอง คุณจะต้องจ้างผู้ตรวจงานหรือผู้ควบคุมงาน มาคอยตรวจดูผู้รับเหมาเนี่ยสอง สองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง ตรวจเรื่อยๆ เช็คเรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่เริ่มสร้างเนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจสอบ อันนี้คือสร้างบ้านเองอยู่เองสอง กรณีไปซื้อบ้านในหมู่บ้านในโครงการ ควรจะจ้างบริษัทตรวจสอบบ้านให้ไปตรวจสอบก่อน ก่อนที่คุณจะเซ็นรับมอบบ้านนี่นะฮะ เพื่อความสบายใจและไม่ให้เกิดปัญหาตามมา อันนี้คือก่อนที่จะวางเงินซื้อ ก่อนที่จะสร้าง ก่อนเข้าไปอยู่ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเข้าไปอยู่แล้วเกิดปัญหา เนี่ยฮะ
เราก็ไม่สามารถที่จะให้เขามาอาบอย่างนั้นได้
พังเสียหายหลายจุดหลายที่เสียเงินซ่อมเองบางครั้งได้เงินชดเชยมาก็ไม่มากพอที่จะซ่อม
เราก็จำเป็นที่เขาจะต้องใช้น้ำ ต่อไป
ทำยังไงดีถามทนายครับ
ตรงตรงจุดจุดนั้น
ปัญหาเรื่องบ้านนะครับ เอาตรงๆเวลามันเกิดปัญหาขึ้นถามว่าต้องทำยังไง แน่นอนครับว่าเบื้องต้นต้องดูก่อนว่าตัวบ้านเนี่ยมันเสียหายหนักหรือเสียหายน้อย ถ้ามันเสียหายในตัวโครงสร้างไม่สามารถอยู่อาศัยได้ อันนี้เจ้าของโครงการต้องซื้อคืน ถ้าการเสียหายตัวนั้นเนี่ยเป็นการเสียหายที่สามารถซ่อมแซมได้ เจ้าของโครงการต้องยังมาซ่อมต้องยังมาเคลมให้ และต้องซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิมโดยเร็วที่สุด ในกรณีที่สุดท้ายแล้วเนี่ยซื้อบ้านไปแล้วมันแจ็คพอตถามว่าจะทำอะไรได้บ้างสคบเป็นที่พึ่งสุดท้ายเลยครับที่ช่วยเหลือได้ถ้าไม่ไหวก็คงต้องไปฟ้องศาลกันเอาแต่แน่นอนว่าคนที่ขายบ้านให้เราโครงการที่ขายบ้านให้เรายังต้องรับผิดอยู่ยังต้องซ่อมให้อยู่จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้โดยเด็ดขาด
ย้ำนะครับ โครงการที่ขายบ้านให้กับลูกบ้าน หรือว่าคนที่ขายบ้านให้เรายังต้องรับผิดชอบอยู่นะฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วเรื่องนี้ต้องถึงศาล อ้าว ย้ำเตือนกันนะฮะ ก่อนที่จะเลือกซื้อบ้าน เพื่อจะได้อยู่อย่างสบายใจ และนี่คือทั้งหมดของสติข่าวครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ